สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับพบกับบ่าวโทนครับมื้อนี้ในช่องบ่าวโทนทองพูนลูกน้องโคนะครับมื้อนี้มาที่ตลาดหอมแดงนะครับ นี่คือกระเทียม กระเทียมตัวนี้จะเป็นกระเทียมบ้านนะครับ กระเทียมบ้านเรานะครับ เป็นกระเทียมที่บ่ทันมัดบ่ทันแต่งนะครับ แล้วก็กำลังแห้งบ่ทันดีนะครับ ราคาก็ยังถูกอยู่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้กระเทียมออกนะครับ ช่วงปีใหม่กระเทียมน้อยนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยแปดสิบนะครับ แบบบ่มัดนี่คือร้อยอัพนะครับร้อยเศร้าร้อยสี่นะครับ ตอนนี้กระเทียมอัพลงมาแล้วนะครับผู้ใดที่สนใจกระเทียมนะครับ เป็นกระเทียมศรีสะเกษแท้นะครับทักหาบ่าวโทนเลยครับหนึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบนะครับ รวมส่งหนึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับสองกิโลสี่ร้อยแปดสิบรวมส่งนะครับสองกิโลสี่ร้อยแปดสิบรวมส่งนะครับสามกิโลหกร้อยส่งฟรีนะครับ เก็บปลายทางนะครับสามกิโลหกร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ นี่คือกระเทียมศรีสะเกษบ้านเฮานะครับ กระเทียมแก้วศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ยังถือว่าเป็นกระเทียมที่ออกใหม่นะครับก็สิมีใบเขียวแซมแน่ละพี่น้องนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าเอาไปห่อยไว้กินได้เป็นปีนะครับ เก็บได้เป็นปีนะครับ ตัวนี้นะครับ กระเทียมศรีสะเกษผู้ใดที่สนใจพันธุ์หอมก็มีนะครับ พันธุ์หอมแดง พันธุ์หอมแบ่ง พันธุ์กระเทียม กระเทียมเหนือก็มีนะครับ พี่น้องกระเทียมเหนือพริกแห้งมีหมดนะครับ ผู้ใดสนใจอีหยังทักมาสอบถามเลยครับ กระเทียมม่วงกระเทียมเหนือนะครับ ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบนะครับ นี่คือกระเทียมกีบน้อยนะครับ เป็นกระเทียมเนื้อแกะกีบนะครับ กระเทียมกีบน้อยนะครับ ก็มีนะครับใครสนใจนะครับ ทักมาข้อความหาบ่าวโทนได้เลยนะครับ ทักข้อความหาบ่าวโทนได้เลย หรือว่าต้องการติดต่อ ศูนย์แปดสาม เจ็ดเก้าสอง ศูนย์ห้าสามแปด นะครับ ศูนย์แปดสาม เจ็ดเก้าสอง ศูนย์ห้าสามแปด นะครับ หอมแดงแพงขึ้นนะครับ พี่น้องเนื่องจากว่าเบิ่งไม่ค่อยมีรถหอมแดงเลยนะครับ รถหอมแดงน้อยหน่อยพี่น้อง แต่ว่ามีรถกระเทียมหลายนะครับ กระเทียมปกติเนี่ยรถที่มาขายกระเทียมนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับ จะมีอยู่แค่คันเดียวมาส่งแล้วทางร้านค้าเพิ่นก็จะตัดตัดตัดไว้หมดนะครับ แต่ว่าทุกมื้อนี่คือเห็นรถกระเทียมจอดอยู่นี่ประมาณสี่ห้าคันนะครับ ส่วนหอมแดงมีอยู่แค่สองคันครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยหอมแพงขึ้นนะครับ ส่วนกระเทียมถูกลงนะครับ กระเทียมถูกลงจากช่วงปีใหม่ในระยะเวลาแค่สองสัปดาห์นะครับ พี่น้อง ถูกลงเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ โอ้ ถือว่าเนี่ยตัวนี้จะเป็นกระเทียมที่ยังไม่มัดไม่แต่งนะครับ ตัวนี้เป็นกระเทียมที่ยังบ่มัดบ่แต่งนะครับ ก็ถือว่าแห้งแห้งดีแล้วนะครับ นี่เอาไปมัดไปแต่งไปขัดมัดได้เลยนะครับ ผู้ใดที่ต้องการแบบนี้นะครับ ส่วนผู้ใดที่ต้องการแบบมัดแต่งแล้วก็ทักหาบ่าวโทนได้เลยนะครับ ช่วงนี้ราคายังลงเรื่อยๆนะครับสำหรับกระเทียมเนื่องจากกระเทียมบานออกหลายนะครับ ส่วนนี้เป็นดอกหอม ตัวนี้จะเป็นดอกหอม
ค่ะ
ดอกหอม
ได้ดอกหอมบ่เนาะ
ตัวนี้ละโลเท่าไหร่
อ่าสองสี่สองค่ะ
อ๋อ
สองสี่สองแต่อันนี้กำละยี่สิบเนี่ยกำใหญ่
โอ
กำครึ่งโลได้นี่ลดได้อยู่เด้ถ้าเอาหลายเนี่ยน้ำเลือดเนี่ยได้เลย
้ ตอนนี้
บอกเพจเจ้าบอกลูกเพจได้เด้อ
ก็ยังถือว่าแพงอยู่นะ
สูงค่ะเมื่อวานราคาเมื่อคืนก็สูง
ตอนนี้ เออ
เพราะว่าดอกหอมมันสิหมดเป็นชุดๆนะคะ
แม่นตอนนี้ราคาดอกหอม
หมดแล้วก็คือว่ามันสิถึงคุณบ่สิยังสิขึ้น
<laughs>
แต่ว่าราคาหอมนี่ปกติค่ะ แต่ว่าราคาดอกหอมนี่สวิงอยู่ค่ะ
แต่ว่า แต่ว่าดอกหอมนี่
ขึ้นลงขึ้นลง
เป็นช่วงออกเป็นจังหวะ
บอกเพิ่นแน่ว่าอยู่ท่าเรือมีเจ้าหนึ่งเด้อ
อยู่
หอมงามสวยค่ะ
<laughs> อยู่ท่าเรือมีเจ้าเดียว
บันแคบันแคค่ะสนใจมาเอาที่บันแค
<laughs> มันแค่ นี่มีอยู่เจ้าเดียวดอกหอมนี่ท่าเรือ
ของเจพันธุ์นี่วะร้านเจพันธุ์ตรงเจพันธุ์
อืม เจ๊พัน เจ๊พันเบิ่งหอมแดง หอมแดงฟันหอมหัวใหญ่ เออหอมกับหอมบ่โพดเนี่ยกระเทียมจีนนะครับ
กำละยี่สิบกำใหญ่ๆเลยค่ะ
นี่กำละยี่สิบบาท
กำละยี่สิบ กำครึ่งโลมาละยี่สิบแม่ยี่สิบบาทโลละสี่สิบสองขายหอม
นี่ครับคือตอนนี้นะครับก็จะมีสินค้าทางการเกษตรหอมกระเทียมพริกแห้งนะครับทยอยทยอยออกมาเรื่อยๆพริกบ้านนะครับราคาก็ยังคงตัวนะครับพริกก้านจะอยู่ที่กิโลละหนึ่งร้อยนะครับส่วนพริกเด็ดก้านกิโลอยู่ที่กิโลละหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับนี่คือมารับอยู่นี่นะครับและก็ต้องรับสิบกิโลขึ้นไปนะครับ <laughs> ต้องรับสิบกิโลขึ้นนะครับจังสิได้ราคานี่ส่วนผู้ใดที่สิซื้อโลสองโลนั่นก็ต้องยอมจ่ายในราคาขายปลีกนะครับเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นขายปลีกกับบ่ต่างจากบ่าวโทนขายนะครับแต่คือถ้าผู้ใดที่สิยกกระสอบอีหลีนะทักหาบ่าวโทนได้นะครับบ่าวโทนสามารถที่จะจัดส่งให้ได้นะครับเป็นกระสอบเป็นไอ้คือพวกหอมกระเทียมเนี่ยเป็นกระสอบก็จะอยู่ที่สามสิบกิโลนะครับกระสอบละสามสิบโลนะครับหอมกระเทียมส่วนกระเทียมจีนน่ะกระสอบหนึ่งจะอยู่ที่สิบ ยี่สิบกิโลนะครับผู้ใดอยากได้เป็นกระสอบกระทักมาหาบ่าวโทนได้นะครับพร้อมที่จะนำไปส่งให้เลยนะครับจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับราคาพร้อมส่งเท่าใดทักมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวบ่าวโทนจะบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับผู้ใดอยากได้ส่งฟรีมีราคาส่งฟรีให้นะครับมีบริการเก็บปลายทางพร้อมครับพี่น้องใครสนใจนะครับส่งของถึงมือแล้วแกะของดูค่อยจ่ายเงินนะครับสำหรับบ่าวโทนคือแฟร์ๆกันไปนะครับของไม่ดีเราไม่นำไปขายนะครับ <laughs> ตอนนี้กำลังขัดอยู่ครับว่าสิเอาเกรดไหนไปขายนะครับเพราะว่า หอมแดงก็คือราคา สูงขึ้นจากช่วงไอ ช่วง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 ปีใหม่ ขึ้นไม่อีกนะครับ ก่อนปีใหม่จะอยู่ที่กระสอบละประมาณห้าร้อยนะครับนี่หอมแบบนี้ก่อนปีใหม่กระสอบละห้าร้อยนะครับพอปีใหม่ พอมาปีใหม่ ขึ้นมาที่กระสอบละ หกร้อยนะครับตอนนี้ขึ้นมาที่กระสอบละเจ็ดร้อยแล้ว <laughs> บอกราคากันไปเลยครับพี่น้องกระสอบละเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าคือเฮา เฮาหา และราคานี้คือราคายกสอบนะครับราคาที่จะต้องซื้อยกกระสอบนะครับถ้าจะซื้อแยก ห้ากิโลสิบกิโลก็สิเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับซื้อหนึ่งโลสองโลก็สิเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับผู้ใดที่สามารถซื้อไปแล้วไปขายสี่โลร้อยได้ตามสบายเลยครับ <laughs> บ่าวโทนขายสี่โลร้อยบ่ได้หรอกพี่น้องขายสี่โลร้อยก็คือว่ามาซื้อหอมไปให้เพิ่นนะครับบ่ได้ได้ค่ารถค่าล่าอิหยังก็บ่ได้นะครับ เพราะว่า หอมนี้เป็นหอมที่ ถ้าเฮาซื้อไปขายสี่โลร้อยเฮาก็สิได้กำไรอยู่ประมาณ ไอ้ได้ บ่ได้อิหยังเลยเอาบ่ได้สิได้แต่ค่าน้ำมันรถนะครับกระสอบหนึ่งก็สิได้อยู่ประมาณห้าสิบบาทนะครับ <laughs> โอ้ยเนาะ อ่ะก็ว่ากันไปครับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับทักมาหาบ่าวโทนได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปดนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปดครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สำหรับนี้สักก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ